สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้นกเอาผ้าหมักโคลนนะคะ ทอมือของบ้านเรามาให้ชมค่ะ สีสวยทุกผืนแล้วแต่ชอบหรือถูกโฉลกค่ะ หรือเอาไปใส่ในงานใดงานหนึ่งที่ตรงกับความต้องการของเราค่ะ ผืนแรกขอโชว์ก่อนสีชมพูนมเย็นนะคะ สวยๆแบบนี้บนพื้นสีอมครีมค่ะ ก็คือยกดอกด้วยสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะ ความสวยละมุนหวานของเขาก็จะมาค่ะ ผืนนี้สวยหวานจริงๆค่ะ เป็นลายดอกบัวค่ะ ตัวซิ่นนะคะ แล้วก็เชิงล่างก็เป็นดอกบัวสามแถวนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่หวาน ใส่กับเสื้อสีชมพูได้สีขาวได้นะคะ หรือใครจะใส่ไปงานแต่งก็คือได้เลยค่ะ เจ้าสาวได้ไหมได้ค่ะ ถ้าชอบโทนสีชมพูนะคะธีมงานสีชมพูก็จัดไปเลยค่ะ สีชมพูค่ะ สวยหวานปูผ้ากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าบ้านเราแล้วก็ไม่ย้วยค่ะ สีไม่ตกผ้าไม่หดค่ะนี่ค่ะ ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นลายโบราณนะคะ ส่วนผืนที่สองที่ไม้ชมเหมือนกันค่ะ เป็นฝ้ายหมักโคลนดอกเล็กๆค่ะ เห็นไหมคะ เป็นดอกไม้เล็กๆนะคะ บนพื้นสีแดงยกดอกด้วยสีชมพูค่ะ ตัวซิ่นเป็นลายเล็กๆตะมุตะมิน่ารักมากค่ะ แล้วก็เชิงก็จะเป็นลายน้ำอ่างค่ะ แบบฉบับของสุโขทัยนะคะนกให้ชมเมื่อกี้ก็จะสีชมพูหวานนิดนึง อันนี้ก็หวานแต่ดอกเล็กนะคะ บนพื้นสีแดงน้องก็จะมีมิติอีกมิติหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ ชมพูน้อยๆค่ะน่ารักแล้วก็ดอกเล็กๆ ใครที่ชอบดอกเล็กๆนะคะ บางคนบอกว่าตัวใหญ่แล้วไม่ชอบที่จะใส่ดอกใหญ่ๆ ก็คือเอาดอกเล็กๆ แบบนี้ไปใส่ก็ได้ค่ะ น้องก็จะดูมีความละมุนใส่แล้วแบบนี้ค่ะ ใส่กับเสื้อสีแดงได้ไหมได้ค่ะ สีชมพูได้นะคะอันนี้เพราะว่าพื้นน้องจะเป็นสีแดงค่ะ นี่แหละค่ะ ใครที่ชอบก็ทักทายได้นะคะ ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยนะคะนกให้ดูลายใกล้ๆค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ หมักโคลนจะใส่สบายค่ะ เนื้อเขาจะมีความนุ่ม แล้วก็ทิ้งตัวนะคะ ส่วนผืนนี้ค่ะ ผืนนี้เป็นน้ำตาลแดงนะคะ ก็คือยกดอกด้วยสีน้ำตาลบนพื้นสีแดงค่ะ ถ่ายแล้วสีอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะคะนี้ค่ะ แล้วก็เชิงก็เป็นงานสไลด์เฉดสีค่ะ นี่ค่ะนกให้ดูค่ะนี่ตัวซิ่นนะคะเป็นลายดอกบัวค่ะ ดอกบัวนะคะ ดอกบัวสีน้ำตาลบนพื้นแดง ใครที่ชอบความโดดเด่น นกว่าสีนี้ก็เอาอยู่นะคะ คือแล้วก็มีความแบบว่าสีน้ำตาลเนาะเขาดูแบบซอฟๆเหมือนไม่เห็นลวดลาย แต่ว่าน้องดูมีเสน่ห์นะคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ นกว่าสวยผืนนี้นะคะ ส่วนอีกผืนหนึ่งสุดท้ายใครที่ชอบ น้องเขียวนะคะ อันนี้เป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ หรือเขียวอ่อนค่ะ บนพื้นสีแดงนะคะ เป็นลายดอกบัวค่ะนี่ค่ะ แล้วก็บนพื้นสีแดงเนี่ยค่ะใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่เลยค่ะ สามารถเลือกใส่เอาไปงานมงคลงานแต่งได้เลยค่ะ เพราะว่า ออกจะเป็นโทนสีที่แบบว่าสดใสนิดนึงนะคะ เนี่ยใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ด้วยความที่เส้นฝ้ายเขาดูดีเขาก็จะแบบว่ามีความเงาเงาเล่นแสงนิดนึงนะคะผ้าหมักโคลนค่ะ เพราะฉะนั้นสนใจก็ทักทายนกได้นะคะ ไปเพจแอดไลน์หรือโทรหา สอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ยินดีที่จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับผ้าศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ และขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ กดถูกใจและก็ทักทายเข้ามาค่ะ